สวัสดีครับคันนี้ ลูกค้าชนมา บอกว่า เผลอหยิบของแป๊บหนึ่งครับเงยหน้าขึ้นมาสอยตูดเขาเลย โดนหน้าตรงนี้มาครับ กันชนแตก กันชนแตกไฟยุบตรงนี้ห่างเลย ดัน ดูข้างนี้นะครับ ข้างนี้สนิท ข้างนี้อ้านะครับ กันชนแตกหลุดออกเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ ให้หล่อกว่าเดิมนะครับ กันชนหลุดทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับ ครับส่งงานนะครับหลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ลูกค้า ได้เปลี่ยนเป็นหน้า Fortuner นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ BMC ใช้ล่างตัดต่อ TRD นะครับ ตัวเตี้ยตรงรุ่นนะครับ นี่เลยนะครับงานดูงานสนิทเข้ารูปนะครับ ตอนมาตอนแรกชนตรงนี้ครับเราได้ดึงหน้าออกมาครับ แล้วก็เซต ด้านข้างใหม่นะครับ เข้ารูป ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหน้า Fortune ชายล่าง TRD แบบนี้เลยลูกค้ามาจากฉะเชิงเทราครับ ขอบคุณลูกค้ามาไกลนะครับ นี่เลย หน้าโปรเจคเตอร์ ด้านหลังเปลี่ยนไฟท้ายใหม่เป็นเลข3 รีโวครับ ใส่วีโก้ เป็น LED ครับผมทั้งระบบ สวยๆเลยคันนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเป็นโคมดำ test ไฟหรี่ นี่ไฟหรี่แล้วก็ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเบรก ไฟถอย ไฟถอยจะดวงเล็กๆอยู่นี่เลยนะครับ สวยงามโอเคถ้าใดสนใจติดต่อได้ที่ยุ่นบางด้วนได้เลยนะครับ พร้อม ใส่หรือพร้อมส่งนะครับ คู่ละ 3,300 เท่านั้นเองนะครับ วีโก้ ท้ายรีโวเลข3โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ